สวัสดีครับผม ชื่อนายรัชวิทย์ทองศรีทองครับ พนักงานขายครับ ชื่อเล่นชื่อว่าฟิล์มครับผมทำงานอยู่ที่ภูเก็ตอะไหล่ครับผม สาขาบายพาสจังหวัดภูเก็ต อยากให้อู่หรือลูกค้าทั่วไปมาลองใช้ยี่ห้อ AMC มาทางร้านเราได้เลยครับภูเก็ตอะไหล่สินค้าคุณภาพดีครับผม ประทับใจด้วยครับผม เราจะมาดูเป็นผ้าเบรกนะครับผม คือผ้าเบรกตัวนี้เนื้อผ้าเบรกมันจะดีมากเลยนะพี่ คือมันจะเหมาะใช้กับพวกรถใหญ่ คือว่าไม่กินฝุ่นด้วยที่สำคัญ ไม่มีเสียง คือถ้าว่าพวกรถตู้รถอะไรวีโก้อะไรคือตัวนี้ดีกว่าเลยครับ คือยี่ห้อนี้สุดยอดเลยครับผม ก็จะเป็นรถตู้วีโก้แล้วก็เป็นไททันอะไรแบบนี้ครับผม แล้วก็ได้อีกเยอะครับผมวีออสยาริสอันติสก็จะเป็นเหมือนถ้าว่าเหมือนลูกค้าทั่วไปถ้าจะมาซื้อถ้าเป็นน้ำมันเครื่องก็จะคู่กับกองเครื่องที่ว่าเขาจะซื้อคู่กันนะครับ สินค้าที่ขายดีก็เป็นสินค้าน้ำยาปรับหม้อน้ำตัวนี้ครับผม คือคุณภาพสูงโอเค เหมาะกับรถวิ่งทางไกลทางอะไรคือตัวนี้ครับผม แน่นอนที่สุดนะครับผมไซเคนครับผมดีครับผมเหมาะกับรถวิ่งทางไกลได้ด้วย คืออุณหภูมิความร้อนอะไรคือตัวนี้ครับผมไทเก้นตัวนี้ชัวร์เลยครับระบายความร้อนได้ดี คือเปิดใช้ได้เลยไม่ต้องไปผสมน้ำผสมอะไรเลยครับ ตัวนี้ง่ายสะดวกด้วยครับผมภูเก็ตอะไหล่ใช้สินค้า AMC มา 30 กว่าปีแล้วครับผ้าเบรกน้ำยาหม้อน้ำแล้วก็จาระบีทายางเบรกครับทางร้านเรามั่นใจมา 30 กว่าปีแล้วครับผมจาระบีนี่เหมือนผลตอบรับกลับมาของลูกค้าคือใช้ได้นานความร้อนได้ลูกค้าผลตอบรับกลับมาโอเคคือชอบยี่ห้อนี้ผ้าเบรกใช้กับรถหนักส่วนมากก็จะเป็นรถวิ่งแขกวิ่งอะไรที่ใช้งานหนักก็จะนิยมมาใช้ของตัวนี้เพราะทนทานและก็ใช้นาน coolant ตัวนี้ก็เหมาะกับรถวิ่งทางไกลระบายความร้อนได้ดีที่ลูกค้าตอบรับกลับมาคือชอบ coolant ยี่ห้อไซเคนครับผลิตภัณฑ์ดีเชียร์ง่ายใช้ง่ายลูกค้าซื้อไปปุ๊บก็สามารถเทใส่ได้เลยพร้อมที่จะใช้ได้เลยครับผมไซเคนผ้าเบรกเขามาจบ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 คือไม่ต้องเปลี่ยนหลายรอบใช้ได้นานได้ทนด้วย คือร้านเราจะอยู่ตรงสาขาบายพาสคือเลยโลตัสมาแล้วก็พอเห็นโลตัสปุ๊บเลี้ยวขวาขึ้นมาคือตรงขึ้นมาเลยครับสำนักงานใหญ่เราก็จะมีป้ายเขียนว่าภูเก็ตอะไหล่ตัวใหญ่มากเลยสามารถเห็นได้ชัดเลย ถ้าลูกค้ามาแล้วก็สามารถเข้ามาบริการใช้ได้เลยครับผมก็จะมีพนักงานยืนต้อนรับแล้วก็พาไปจุดต่างๆว่าคุณพี่ต้องการอะไรอะไรยังไงก็ตามจุดได้เลยครับผม add ไลน์ภูเก็ตอะไหล่ ถ้า Facebook ก็ภูเก็ตอะไหล่บายพาสครับหรือสามารถติดต่อช่องทางเบอร์ได้ 076-612-881-4 ครับเปิดจันทร์ถึงเสาร์ครับหยุดทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่ 8:30 นถึง 6 โมงครับ IMC เกิดมาเก่งคุณภาพเหนือราคาเรากล้าท้าพิสูจน์